เทียบกับมาตรฐานของทั่วโลก และสู้กับเทคโนโลยี
สวัสดีครับผมนะวันนี้พาชมเจ้า
ที่มีถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน แต่ก็ทำให้ต้องติดตามสูงขึ้นจริงกัน
ออนิวคอมมูเตอร์ นะครับตัวใหม่นะครับ
ในเรื่องของการใช้ยุทธศาสตร์
วันนี้จัดถุงลมหลังชุดใหญ่นะครับ
ผู้ติดเชื้อเป็นแสนต่อไป ซึ่งนโยบายที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่า
ชุดห้าวาล์วนะครับคันนี้ แปลงหน้าเป็นมาเชสตี้มาเรียบเรียบร้อยนะครับนี่
ช่วยรักษาชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัย ที่บนกล่าวโดยผลกระทบของจีนที่เคยถึงการระบาดของโควิดในขณะนี้
ครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไปเปลี่ยนล้อเองนะครับ นี่จัดถุงลมหลัง
รายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันพฤหัสบดีที่
นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อย
สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่
นะครับถุงลมหลังชุดห้าวาล์วพร้อมโช้คแล้วก็สายไฮดรอลิกนะครับเต็มระบบ
ราย และเป็นวันที่สี่ครับที่มีผู้ติดเชื้อเพียงสองพันรายเขตไททู
ครบสูตรเลย นะครับนี่เป็นถุงลมลูกใหญ่
ซึ่งเป็นที่ของเมื่อช่วงหัวค่ำวันนี้
นะครับถุงลมลูกใหญ่อย่างนี้เลยนะครับสองฝั่งคันนี้ไม่ได้เว้าเชสซีนะครับ
มีการประกาศล็อกดาวน์ในสถานต่าง หลังจากการแพร่การที่มาตรฐานเป็นเวลาหลายวันแล้ว
ไม่ได้เว้าเชสซีเน้น เน้นเดิมนะครับ
ทางการเขตไททูประกาศขอให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้าน
เน้นเดิมๆไม่ต้องเว้าเชสซีนะครับ
จะอนุญาตให้สมาชิกหนึ่งคนของแต่ละครัวเรือนออกจากสถานซื้อของจำเป็น
ตำแหน่งเดิม นะครับ ไม่ต้องตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีโช้ค
ตามคำเตือนที่
นะครับมีโช้คหลังปรับระดับนะครับ
และข้อมูล ขนาดของสวนสาธารณะในเขตนี้ที่มีประชากร
ปั๊มลม
หนึ่งล้านแปดแสนคนเป็นนักบริการทั้งหมด
นะครับหนึ่งตัว นะครับถังลมหนึ่งใบนะครับ
และ เปิดเผยและสมาชิกที่ครัวเรือน
แล้วก็เป็นเซ็ตห้าวาล์วนะครับพร้อมรีโมทคอนโทรล
ในขณะเดียวกันเมืองใหญ่ๆอื่นๆเช่นกรุงปักกิ่งก็มี
นะครับ คันนี้ใช้สายไฮดรอลิกทั้งระบบเลยนะครับทุกอย่างยึดกับตัวรถนะครับไม่ได้เจาะ
สูงขึ้น เพื่อมาตรการการแพร่ระบาดนี้นอกจากจะมีผู้ติดเชื้อ
นะครับ มีเจาะอยู่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ นอกนั้นก็ ยึดกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ
ยาน Challenger นอกจาก
เก็บงานแบบนี้นะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับ เดินสาย
สร้างเครื่องบิน
นะครับ
สงครามโลกครั้งที่สอง
เดินสาย
ชายฝั่ง
แบบนี้นะครับนี่
ของสหรัฐ
ปึ๊บ
ชิ้นส่วนขนาด ยี่สิบ เมตรของยานกระสวยอวกาศ Challenger ที่เกิดระเบิด
เก็บงานแบบนี้นะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับ อันนี้เป็นเส้นวาล์ว control
หลังจากที่
อ่ะเดี๋ยวจะ test ให้ชมนะครับ
พันเก้าร้อยแปดสิบ
ระบบการทำงานนะครับถุงลมหลังชุด
ยานอวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือนาซากล่าวใน
ห้าวาล์วนะครับ นี่เราปล่อยลมนะครับ ผ่าน
นักประดาน้ำสิบแปด
รีโมทคอนโทรลนะครับ
หลังจากพบชิ้นส่วนดังกล่าว
ปล่อยลมผ่านรีโมทคอนโทรล
ทรายที่บริเวณก้นมหาสมุทรและในที่ของกระสวยอวกาศลำนี้ติดอยู่ที่ซากชิ้นส่วนนั้นด้วย
นะครับ ครับ
โดยเนลสันผู้บริหารของนาซากล่าวว่าการค้นพบครั้งนี้ทำให้นาซามีโอกาสได้รำลึกถึงมรดกที่ทิ้งเอาไว้ของนักบินอวกาศทั้งเจ็ดคนที่เสียชีวิตจากการ
นี่ลมหมดแล้วนะครับ ลมหมดแล้ว ครับยกขึ้นครับ พอลมได้ระดับนะครับปั๊มลมก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ อันนี้สามารถปล่อยเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ อันนี้ปล่อยข้างขวาข้างเดียวนะครับ ปล่อยข้างขวาข้างเดียว
และ
นะครับ เนี่ยลมไม่มีแล้วนะครับ แต่ลมข้างนี้ยังมีอยู่นะครับ ลมข้างนี้ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น รถมันจะรักษา balance ได้ดีนะครับ สมมุติว่าลมข้างนี้ รั่วไปแล้วนะครับ ก็ยังสามารถวิ่งต่อไปได้นะครับ เห็นไหมครับว่า เชสซีกับเพลายังห่างกันอยู่นะครับ เชสซีกับเพลายังห่างกันอยู่ แต่ถ้าเราเอาลมข้างนี้ออก นะครับ ข้างนี้มันก็ลงมาด้วยเห็นไหมฮะ นะครับ อ่า นี่คือข้อดีของระบบ ห้าวาล์วนะครับ
ค้นพบชิ้นส่วนของ Challenger นายเนลสันกล่าวว่านาซาทำงานพยาย ตัดสินใจว่าจะกู้ชิ้นส่วนนี้ขึ้นมาจากก้นมหาสมุทรหรือไม่ และจะดำเนินการต่อไปอย่างไรเพื่อเป็นการให้เกียรติ
นะครับชุดห้าวาล์วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปรับระดับความสูงได้ตามต้องการนะครับ ปรับระดับความนุ่มนวลได้ ตามใจชอบเลยนะครับ เซตนี้จบสุดนะครับในชุดหลังห้าวาล์วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว นะครับ นุ่มหนึบนะครับ confirm นะครับเซตนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไป test ให้ชมกันนะครับ อ่ะเมื่อเราเข้ามาในตัวรถนะครับ นี่อันนี้เป็นชุดเกจคอนเกจดิจิตอลนะครับ เกจดิจิตอลอ่าเซตนี้เป็นเซต control ถุงลมนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปั๊มลมกับทิ้งน้ำ auto นะครับนี่ ถ้าเรา on กุญแจนะครับ on กุญแจปั๊บ ปึ๊บนะครับ นี่ ก็จะ ขึ้นเซ็นเซอร์ขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นบอกค่าลมล้อหลังข้างขวาไอ้ตัวนี้หลังข้างซ้ายนะครับ อันนี้เป็นลมในถังนะครับนี่เป็นเส้นลมในถังนะครับ แล้วก็จะเดิน สายเก็บงานแบบนี้นะครับ นี่ นี่เป็นเซต control นะครับ อันนี้คำสั่ง ขึ้นคู่นะครับ จะขึ้นสองล้อหลังเลยนะครับ ปึ๊บสองล้อหลังนะครับเราลืมบอกไปในนี้จะมีไฟหรี่ด้วยนะครับเมื่อเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บนี่ ก็จะติดขึ้นมานะครับไฟหรี่ ปุ๊บ ปุ๊บนี่ นะครับ สวยงามนะครับ มีไฟหรี่ให้ด้วยนะครับ เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้คำสั่งขึ้นคู่นะครับ ขึ้นทั้งสองล้อนะครับ ขึ้นสองล้อเลยนะครับ ขึ้นสองล้อเลย นะครับขึ้นทั้งสองล้อเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ จะลงสองล้อนะครับ ปล่อยคู่นะครับ นี่ครับ จะเปิดกระจกให้ได้ยินเสียงลมก่อนนะครับ ทิ้งลมนะครับ ปล่อยคู่นะครับไอ้นี่ปล่อยข้างหนึ่งคือข้างขวานะครับ ปล่อยข้างขวาปึ๊บ ปล่อยข้างซ้ายนะครับ จะแยกกันนะครับ ปล่อยขวาปล่อยซ้ายนะครับ ปล่อยคู่ขึ้นคู่นะครับ ขึ้นคู่ปล่อยคู่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเปิดปิดปั๊มลมนะครับ ปิดเปิดปิดปั๊มลมนะครับ แล้วก็ ทิ้งน้ำนะครับ กดตรงนี้คือทิ้งน้ำออกจากทางลม นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาออกไปทดสอบกันนะครับ ว่า feeling ในการขับขี่ จะเป็นยังไงนะครับ กับระบบช่วงล่างถุงลมชุดห้าวาล์วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกัน อ่ะตอนนี้ผม เอารถมาทดสอบนะครับอ่าเพิ่งออกจาก สำนักมานะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างตอนนี้นะครับเราจะวิ่งมาเนี่ยนะเราเจออุปสรรคข้างหน้านะครับ ก็คือคอสะพานนะครับ สะพานมันสูงนะครับ เทคนิคเบื้องต้นนะครับ เทคนิคเบื้องต้นในการใช้งานนะครับ อันนี้ถุงลมหลังอย่างเดียวนะครับ เราก็ ปล่อยลมหลังก่อนนะครับ ปล่อยลมหลังก่อนนะครับ เพื่อที่ให้หน้ามันกระดกขึ้นนะครับ แล้วเราก็ขึ้นขึ้นไปนะครับ พอขึ้นได้ปุ๊บเราก็ยกยกหลังขึ้นนะครับ ให้มันผ่าน คอสะพานที่มันชันๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับ นะครับ เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ในการใช้งานนะครับ ทิ้งหลังนะครับ ทิ้งหลังให้หลังมันให้หลังมันต่ำลงนะครับ หน้ากระดกขึ้นนะครับ มันก็จะผ่าน คอสะพาน ได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเติมท้ายขึ้นไปนะครับ รถมันก็จะวิ่งไปได้นะครับ ท้องก็จะไม่ติดจะไม่คูดนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค เบื้องต้นนะครับในการใช้งานนะครับ นี่ปั๊บออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะครับ ออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะครับ ก็ เจอถนนคอนกรีตที่ไม่เรียบนะครับ ไม่เรียบนะครับ ในนิคมบางปูนะครับ ถนนไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับระดับลมนะครับ ให้เป็นระดับใช้งานนะตอนนี้ลมมัน สี่สิบนะครับแล้วซึ่งซึ่งมันจะสูงไปนะครับเดี๋ยวผมจะปรับลง เหลือสัก ประมาณ ยี่สิบกว่าๆนะครับ ไม่เกินยี่สิบห้านะครับนี่เป็นระดับใช้งานก็คือความสูงจะ ความสูงข้างหลังกับข้างหน้าจะ balance กันนะครับ จะเท่ากันนะครับเซตระดับใช้งานนะครับ นี่นะครับ ผ่านคอนกรีตที่มันเป็นรอยปะนะครับ ที่เป็นรอยปะก็ นุ่มนวลเลยครับนะครับ ตอบโจทย์นะครับ นุ่มนวลเลยนะครับ ไม่มีการสะท้านขึ้นมาในตัวรถนะครับ คันนี้จะครบเซตก็มีโช้คโช้คหลังเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มความหนึบเข้ามานะครับ เหมาะกับช่วงล่างถุงลมนะครับ โช้คชุดนี้เหมาะกับช่วงล่างถุงลมนะครับ ได้โช้คชุดนี้เข้ามาก็เสริมสมรรถนะในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ความนุ่มได้แล้วนะครับ ใส่โช้คเข้ามาเพิ่มความหนึบเข้าไปนะครับนี่นี่กระโดดคอสะพานปุ๊บนะครับ รถไม่โยนเลยนะครับนี่นะครับ นุ่มนวลมากนะครับ ท่านใดที่ชอบความนุ่มนวลนะครับ ทำเซตนี้ตอบโจทย์เลยครับนะครับถุงลมหลังเซตห้าวาล์วแล้วก็ สายไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็โช้คหลังอีกคู่หนึ่งนะครับ จบเลยนะครับเซตนี้นะครับ สำหรับ ออนิว หน้ายาวเนี่ยใช้งานแบบนุ่มนวลเลยนะครับ ยิ่งทาง ลาดยางแบบนี้โอ้โหไม่ต้องคุยครับ นุ่มมากนะครับ สังเกตที่เบาะด้านหลังนะครับ จะไม่มีดีดมีเด้งเลยนะครับ มันนิ่งๆเลยนะครับ ตอนนี้รถเราวิ่งอยู่นะ รถเราวิ่งอยู่ นะครับ ก็ไม่มีอาการ เด้งอาการโยนเลยโดยปกติรถตู้เราเนี่ยมันจะเด้งจะโยนนะครับ นะครับ ตอบโจทย์เลยครับชุดนี้นะครับถุงลมหลังเซ็ตห้าวาล์วนะครับ เดี๋ยวลองขี่เร็วๆดูนะครับ ดู feeling ในการ ใช้ความเร็วนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ มีอาการ โยนตัวไหมนะครับ ตอนนี้จะจ้ำคอสะพานไอ้จ้ำเนินนะครับ มันถนนเป็นแอ่งนะครับ นุ่มมากครับ นุ่มมากชุดนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่อยาก แก้ปัญหานะครับ ช่วงล่างกระด้างกระโดดกระเด้งนะครับนะครับ มาจัดถุงลมเซตนี้นะครับ ที่สำนักแอริกเรานะครับ รับประกันความนุ่มนวลแน่นอนครับผม โอเค